สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ วันนี้คือวันที่ 13 กุมภานะคะ เรากำลังจะเดินทางจากประเทศบังกลาเทศนะคะ กลับไปที่ประเทศไทยค่ะ ตอนนี้เราก็พากันขนกระเป๋าสัมภาระต่างๆอะค่ะ จากในห้องพักอะค่ะ ออกไปรวมตัวรอกันด้านนอกนะคะ ซึ่งกระเป๋าที่เราขนไปก็มีแค่ 3 ใบใหญ่ตัวนี้ค่ะ แล้วก็กระเป๋าพายขึ้นเครื่องคนละใบ แล้วก็มีกระเป๋าข้างๆอะค่ะพี่เขาอีกใบหนึ่งนะคะ พอออกมาปุ๊บก็มารวบรวมกันตรงนี้ค่ะ เตรียมของเตรียมอะไรกันตรงนี้ เพื่อที่จะนัดรวมเพื่อนๆคนอื่นๆ พอมาถึงตรงนี้นะคะ ก็เจอเพื่อนๆนะคะ เพราะประมาณ 7 โมงเช้าเพื่อนๆพี่ๆแต่ละคนเขาอะค่ะ ก็จะขึ้นรถบัสไปทำงานกันโดยปกติอยู่แล้ว ส่วนเราก็คือออกมารอรถตรงที่เดียวกัน ก็เลยได้มีโอกาสถ่ายภาพกับเพื่อนๆพี่ๆหลายๆคนที่ทำงานด้วยกันที่บังกลาเทศอะค่ะ พอจะกลับจริงๆนะคะ บรรยากาศตอนนั้นก็คือมันทั้งมีความรู้สึกดีใจ ตื่นเต้นที่จะได้กลับบ้าน แล้วก็รู้สึกเศร้าที่จะแบบว่าต้องห่างจากเพื่อนๆพี่ๆอะค่ะ อันนี้ก็จะมีพวกพี่ติ๊กพี่เอมมี่นะคะ แล้วก็อันนี้คือแก๊ง MEP ค่ะ แก๊ง MEP ก็มาส่ง ส่วนอันนี้ก็คือมาถึงสนามบินแล้ว ระหว่างบรรยากาศระหว่างทางเราไม่ได้ถ่าย เราก็นั่งรถมาฮินด้ามานะคะ
สวัสดีค่ะ ถึงแล้วนะคะ เราถึงสนามบินบังกลาเทศแล้ว จะให้ดูบรรยากาศรอบๆ
เห็นพี่เด่นอยู่ใกล้ไม่ได้ค่ะ เห็นปุ๊บก็จะเอาเข้ากล้องตลอดเวลา <laughs> พี่เขาก็กำลังจัดเตรียมเอกสารเพื่อที่จะดูว่า เอ๊ะ เอกสารมีอันที่1 อันที่2 อันที่3 ครบหรือเปล่า เพราะว่าการกลับไทยครั้งนี้เอกสารเยอะมากนะคะ แล้วก็ระหว่างนั้นนะคะ เราก็เดินไปถ่ายรูปกับพี่ๆเขา พี่คนนี้ก็อยู่ที่ 06 นะคะ คนนี้ก็พี่ทอม แล้วก็พี่แก้วนะคะ ทำงานด้วยกันที่ 0304 เหมือนกันนะคะ ส่วนคนนี้พี่คณาทิพย์ค่ะ เขาย้ายไปอยู่ 06 แล้ว แล้วก็นี่น้องแคทนะคะ แฟนช่างเต้ แล้วก็คนนี้เลยค่ะ ช่างเต้ค่ะ ก็กลับพร้อมๆกันกับเพื่อนๆนะคะ เป็นกลุ่มนี้ก็คือกลับประมาณ 10 คนค่ะ ที่กลับรอบนี้ด้วยกันนะคะ
แล้วก็พี่เฉลิมชัยนะคะ <laughs> บรรยากาศรอบๆก็จะประมาณนี้นะคะ สนามบินบังกลา แล้วก็เจ้าหน้าที่ของเรา very handsome นะคะ very handsome in บังกลา <laughs> Thank you เขา take care ดีมาก take care ดูแลอะไรอย่างเงี้ยดีนะคะ ก็เดี๋ยวให้ดู ก็จะเป็นแบบเคาน์เตอร์ต่างๆ เดี๋ยวแค่หมุนแค่นี้แล้วกัน ส่วนกวีไฟฟ้านะคะ ก็เนี่ยค่ะ หน้ามุ้ยทำเอกสารเตรียมเอกสารต่างๆนะคะ ให้เราเพราะว่าเราอ่ะขี้ลืมมาก ลืมบ่อยมาก เข้ามาแล้วนะคะ ก็เนี่ยค่ะ ต่อคิวกับเพื่อนๆ รอคิวกันตรงนี้ เพื่อที่จะไปตรวจเอกสารต่างๆอะค่ะ เดินทางช่วงโควิดอ่ะ การเตรียมเอกสารอะไรอ่ะ ค่อนข้างใช้เวลามาก อย่างพี่เขาใช่ไหมก็ต้องมาตรวจเอกสารซ้ำกันอีกทีนึง สนามบินเขาก็จะประมาณนี้นะคะ
พอเรามาถึงตรงนี้แล้วใช่ไหมคะ เราก็มาต่อคิวเพื่อที่จะยื่นผล PCR test ว่าเราตรวจแล้วผลเราเป็น negative เจ้าหน้าที่เขาก็จะสแตมป์ให้นะคะ แต่พอดีตรงเจ้าหน้าที่ค่ะ คนเยอะเราก็เลยไม่ได้ถ่ายบรรยากาศมาให้ดูเลยนะคะ
มาถึงข้างในแล้วนะคะ พอดีเราเช็คอินตรงนี้เรียบร้อยแล้ว แล้วก็ตอนนี้เหลือคนเดียวค่ะ ก็คือเจ้าของช่องกวีไฟฟ้าก็คืออยู่ตรงนั้นนะคะ
พอเราเข้ามาถึงข้างในแล้วใช่ไหมคะ นี่ค่ะ <laughs> ก็เจอคนนี้เลยกำลังนั่งจกข้าวเหนียวนะคะ จกข้าวเหนียวกับหมูทอดที่เราเอาเข้ามาค่ะ ก็คือเตรียมหมูทอดไว้ตั้งแต่เมื่อวานเอาเข้ามากินในเกตวันนี้นะคะ
อร่อยไหมคะ คุณเด่นกวี
ได้ครับผม
อร่อยใช่ไหมคะ รสชาติเป็นยังไงบ้างคะ ใครเป็นคนทอดแล้วก็เตรียมมาให้ ภรรยาใช่ไหมคะ
อืม
<laughs> ใครคะ
พี่ทำเอง
<laughs> ขอกินคำหนึ่งนะคะทุกคน ขอกินหน่อย
คือจะป้อนทั้งทีนะคะ ขอคำเล็กให้มันสมกับปากเราหน่อยก็ไม่ได้ อันนี้คือปั้นมาข้าวเหนียวประมาณกำหนึ่งอะค่ะ เฮ้ย พอเรากินอิ่มแล้วใช่ไหมคะ เราก็เดินเข้ามาในโซน มันเป็นเหมือนร้านขายของเหมือนแบบของที่ระลึกหรืออะไรประมาณนี้ค่ะ เหมือนดิวตี้ฟรีของฝั่งไทยอะค่ะ แต่ของเขาไม่ค่อยจะเยอะสักเท่าไหร่นะคะ ก็จะมีพวกเสื้อผ้า แล้วก็มีไข่มุกค่ะ ไข่มุกที่นี่ค่อนข้างขึ้นชื่อนะคะ อยู่แถวกุญชานก็มีเหมือนกันค่ะ แล้วก็เนี่ยค่ะ เราก็เดินตามหาพี่เด่นตั้งนาน เอ๊ะ พี่เด่นหายไปไหน วนซะทั่วสนามบินสุดท้ายแล้ว อ่ะ แถวนี้แหละค่ะ อยู่แถวแอลกอฮอล์ขาดไม่ได้นะคะ ไม่ควรลอกเลียนแบบนะคะ เป็นสิ่งที่ไม่ดีค่ะเด็กๆ <laughs> เราก็เลยทิ้งพี่เขาแล้วก็เดินออกมาดูพวกอื่นๆต่อ มันก็จะมีเนี่ยค่ะ เป็นเครื่องเงินเครื่องทองอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เราว่ามันไม่ค่อยน่าซื้อเท่าไหร่อ่ะ ของมันไม่ค่อยมีอะไรเลย อันนี้ก็เลยมาจับๆลูบๆดูนะคะ ประมาณ1เหรียญนะคะ แล้วก็มีตุ๊กตาด้วยค่ะ อันนี้เป็นตุ๊กตาของเหมือนผู้หญิงบังกลาเทศอะค่ะ ทำน่ารักดีนะคะ ราคาแค่2เหรียญเอง พอรอกันได้สักระยะหนึ่งนะคะ เราก็เนี่ยค่ะเดินต่อแถวกันมานะคะ เพื่อที่จะไปขึ้นรถคันนี้ค่ะ นี่รถคันนี้เลย รถคันนี้ก็จะไปส่งเราขึ้นเครื่องนะคะ บรรยากาศในรถก็คือคนค่อนข้างแออัด ไม่รู้จะตรวจโควิดทำไม สุดท้ายแล้วปุ๊บ ก็เอาทุกคนเข้ามาอยู่ในกระป๋องกระป๋องเดียวกันนะคะ หรือเครื่องบินลำเดียวกันนะคะ พอลงจากรถมาค่ะ เขาก็มาส่งถึงตรงนี้เลยนะคะ ก็จะถึงสนามบิน โอ้ไม่ใช่สนามบินสิ มาถึงเครื่องบินแล้วนะคะ เนี่ยค่ะ พอมาถึงทุกคนก็ต่อแถวเดินขึ้นไปก็เหมือนการขึ้นเครื่องบินปกติเลยนะคะ แล้วก็สายการบินที่เราบินกันนะคะ เป็นสายการบินบิมานนะคะ บังกลาเทศแอร์ไลน์นะคะ แล้วก็นี่ก็คือเราเองถือกล้องมาถ่ายได้ช็อตหนึ่งค่ะ ช็อตสั้นๆนะคะ จะให้ดูว่า โอ้โห คนเยอะมากเลยนะคะ เครื่องบินลำนี้อะค่ะ เต็มลำเลยอะค่ะ ไม่มีที่ว่างสักที่เลยนะคะ คือเต็มลำมากจริงๆนะคะ พอเดินต่อแถวเข้ามานะคะ เราถ่ายแอร์ทันไว้นิดนึงนะคะ แอร์ของบังกลาเทศ beautiful มาก สวยมาก หน้าตาคือแบบสาวแขกอะค่ะ คมมาก แล้วเขาก็ขอดูที่นั่งว่าที่นั่งเบอร์อะไรคะ แล้วก็เชิญให้เราเข้าไปข้างในนะคะ พอเราเข้ามาตรงนี้แล้วใช่ไหมคะ เราก็เดินหาที่นั่ง แล้วก็เนี่ยค่ะ แขกผู้หญิงข้างหน้าค่ะ เขาก็เข้าไปลำบาก เพราะว่าคนข้างในเขาไม่ค่อยถอยเข้าไป เราก็ค่อยๆต่อแถว แล้วก็เดินเข้าไปกันนะคะ แล้วคือรู้ไหมคะ ที่นั่งของเราอะค่ะ อยู่ลึกมาก เกือบจะท้ายขบวนเลยอะ เรานั่ง 26A แล้วก็ 26B นะคะ พอมาถึงที่นั่งแล้วใช่ไหมคะ เรามีกระเป๋ากันแค่คนละใบก็คือกระเป๋าโน้ตบุ๊ก แล้วก็พี่ชายที่แสนดีของเรานะคะ <laughs> เก็บกระเป๋าไว้ให้เราค่ะ แล้วเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็มานั่งแล้ว
สวัสดีค่ะทุกคน ตอนนี้ก็คืออยู่บนเครื่องบินแล้วนะคะ เราบินกับสายการบินบีแมนนะคะ อันนี้คือสัญลักษณ์ของบีแมนก็ บีมานใช่ไหม มากันสองคนค่ะ
พอขึ้นเครื่องได้ใช่ไหมคะ มีอาการอะไรก็ไม่รู้อะค่ะ รู้สึกว่าเจ็บคอเหมือนคอไม่มีกระดูกอะค่ะทุกคน
6 minutes past 3 in the afternoon, and the temperature at Bangkok is 33 degrees Celsius. For safety reasons, please.
ถึงบ้านเราแล้วนะคุณเด่นกวี
เพื่อนๆรู้ไหมคะ พอเราก้าวเท้ามาถึงประเทศไทยใช่ไหมคะ เรารู้สึกว่าเฮ้ยมันคือบ้านเราอะคือแบบแค่ขาเข้ามาเหยียบที่แค่สนามบินนะคะ มันก็รู้สึกว่ามีความสุขแล้วอะค่ะ แล้วก็พอมาถึงก็ต้องมาเข้าแถวเพื่อเตรียมเอกสารอะไรต่างๆ เราขอสคิปตรงนั้นไปเลยนะคะ พอหลังจากที่เราทำการตรวจเอกสารแล้วก็ทำทุกสิ่งทุกอย่างเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็จะมีเจ้าหน้าที่มารอเราที่หน้าประตูอะค่ะ หน้าสนามบินเลย เพื่อที่จะมารับเราอะค่ะ เข้ามาที่โรงแรม ก่อนที่จะเข้ามาที่ห้องนี้นะคะ ที่เห็นในห้องที่ตามภาพเลยก็คือว่าจะมีเจ้าหน้าที่อะค่ะ รับเราไปอีกที่หนึ่งก่อน เพื่อให้เราไปเช็คอิน แล้วก็เอาเราไปตรวจ PCR test ค่ะ หลังจากตรวจ PCR test นะคะ เจ้าหน้าที่ก็แจ้งว่า ใช้เวลาประมาณ 6 ชั่วโมงในการทราบผล แต่ของเราอ่ะเจ้าหน้าที่เพิ่งแจ้งผลตอนเช้านะคะ หลังจากประมาณ 8 โมงอะค่ะ พอเจ้าหน้าที่แจ้งผลเราปุ๊บ เราก็ทำการเก็บของอาบน้ำแล้วก็กลับบ้านกันเลยค่ะ ในส่วนของวันนี้นะคะ เราก็อัปเดตเรื่องราวการเดินทางจากบังกลาเทศนะคะ มาที่ประเทศไทยประมาณเท่านี้ก่อนนะคะ เพราะว่าค่อนข้างเหนื่อยแล้ว แล้วก็อยากพักผ่อนแล้วค่ะ เดี๋ยวเราจะทำคลิปอื่นๆเรื่อยๆที่อยู่ในประเทศไทยมาให้เพื่อนๆดูอีกทีนึงนะคะ ส่วนวันนี้ขอลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ